ครับก็อีก เช้าหนึ่ง วันนี้กับ น้ำบานออนไลน์ครับ เราก็มา on tour ที่ บ้านเข็กพัฒนานะครับ วันนี้ก็มาเก็บเห็ดกันนะครับ เดี๋ยวขอจัดหมวกหน่อย โอเคครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บนะครับ แต่ก็ ดูปริมาณเห็ดครับ หนึ่งตะกร้าครับ
ดอกใหญ่มากครับ
ดอกใหญ่นะครับ เห็ดโคนควยถอกนะครับ
อืม อืม
เห็ดโคนควยเสียกหรือ ทางอีสานเรียกว่าเห็ดโคนปวกนะครับ อันนี้ก็จัดกันอีกหนึ่งตะกร้า ตอนนี้ยังยังไปไม่ถึงไหนนะครับ
อืม
คงต้องพักก่อนให้ทางบ้านมาเอาไปขายต่อ นะครับ ก็ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ
อร่อยมาก
ครับ อร่อยมาก บ้านๆครับ ชีวิตบ้านๆนะครับ
ราคาสี่ร้อยบาท
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ
กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
ก็ อย่างที่บอกครับ เอาไปต้มผัดแกงทอด ได้สารพัดเมนูครับ ก่อนที่จะมี เห็ดอ่าเห็ดโคนปวกนี่นะครับ หรือเห็ดโคนควยถอกนี่นะครับ ขึ้น พอมันขึ้นเสร็จปุ๊บหลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นฤดูของเห็ดโคนหน้าดำนะครับ เห็ดโคนหน้าดำ ดูดูลักษณะนะครับ อย่าหาว่าผมพูดลามกนะครับ เห็ดโคนควยถอก ลักษณะเหมือนเลยครับ เหมือนเลยนะครับ แต่เป็นเห็ดนะครับ เวลาถ้ามันแก่ตัวปุ๊บมันก็จะบานเป็นลักษณะนี้ กลิ่นจะกลิ่นคล้ายๆปวกหอมของเอ่อใครเคยทุบ ทุบรังปวกข้างในครับ ที่เป็น ที่เป็นก้อนๆนะฮะ กลิ่นคล้ายๆกันเลย กลิ่นจะหอมมากหอมกลิ่นปวกนะครับ ก็ถึงทางอีสานเขาเรียกว่าเห็ดปวก ต้องขุดให้ลึกครับ แต่ขุดให้ลึก แต่ตอนนี้ขุดได้ประมาณนี้ นะครับ รีบ เดี๋ยวจะมีคนมารับแล้วก็เอาไปขายต่อ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนี้กับ น้ำบานออนไลน์ครับ เรามาออนไลน์มา on tour กันที่ บ้านเข็กพัฒนานะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย